wemastertrade มันคือการเทรดแบบเสมือนจริง หรือการเทรดแบบกองทุนนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการใช้งานกันว่าทำกันอย่างไร การเทรดแบบเสมือนจริง แล้วก็รับเงินรางวัลจริงนะครับ มันก็มี 2 อย่างก็คือมีแบบ Instant แล้วก็แบบมีแบบ Challenge ก็คือ Instant เนี่ยก็คือเราจ่ายเงินเข้าไป แล้วเขาก็จะให้เงินทุนสำรองเรามา ส่วนหนึ่งแล้วก็ให้เราไปเทรดจริงนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ให้เราทดลองใช้ฟรีๆเลยก็เหมือนการทดลองเทรดธรรมดานะครับ wemastertrade เนี่ยครับก็ ทำไมถึงต้องเทรดกับตรงนี้ก็ดูเขาหน่อยเนาะจริงๆผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นการเทรดอีกลักษณะหนึ่งที่ใช้เงิน เขาเรียกว่าการเทรดแบบกองทุนก็คือใช้เงินของเราเองส่วนหนึ่งน้อยๆนะครับแล้วก็เขาจะให้เงินทุนมาส่วนหนึ่งก็คือข้อดีลองมาดูข้อดีของเขานะครับก็คือประหยัดหากต้องใช้เวลาอย่างน้อย 12 เดือนในการเก็บเงินขั้นต่ำ10,000 เหรียญเนี่ยครับก็เป็นเงินเริ่มต้นที่เขาจะให้เราสำหรับการไปเทรดแต่มันมีเงื่อนไขนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเขาให้เงินเรามาเท่านี้นะครับเราอาจจะต้องซื้อแพ็กเกจเขาเข้าไปแล้วก็เขาจะให้เงินเริ่มต้นมันก็มีเงื่อนไข เดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังนะครับตรงนี้เนาะก็เขาก็ใช้เงินทุนเรามา10,000 เหรียญก็เริ่มต้นที่10,000 เหรียญนะครับ2แล้วก็ 25,000 แล้วก็ไปจนถึง 200,000 เหรียญนั่นเอง เป็นเงินที่เขาเป็นกองทุนให้เรานะครับความเสี่ยงจากการขาดทุนเทรดเดอร์หลายคนใช้เวลานานในการเก็บเงินจำนวนมากการเทรดด้วยเงินทุนตัวเองอาจนำไปสู่การขาดทุนอย่างหนักเห็นไหมครับก็คือเราใช้เงินส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาเงินกองทุนของเขาครับมาเทรดแล้วก็แบ่งกำไรกัน นะครับเงินทุนเราดูแลเรื่องเทคโนโลยีและการตั้งค่าบัญชีให้คุณทั้งหมดเพียงแค่ชำระค่าธรรมเนียมเห็นไหมครับแล้วก็เซ็นสัญญา แป๊บหนึ่งแล้วก็ เริ่มเทรดได้เลยเขาให้เงินทุนเรามานะครับแล้วก็การตั้งค่าบัญชีเราจัดการเทคโนโลยีและการตั้งค่าบัญชีทั้งหมดให้กับคุณสิ่งที่คุณต้องทำคือชำระค่าธรรมเนียมและการตั้งค่าเพียงคลิกเดียวสำหรับสัญญาออนไลน์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับแต่รายละเอียดปลีกย่อยก็มีพอสมควรนะครับว่ามันประมาณไหนก็คือเป็นการเทรดแบบกองทุนนั่นเองก็คือเราซื้อแพ็กเกจเข้าไปอันนี้ผมไม่ได้รีวิวตัวที่ทำ challenge เนาะจริงๆเรามีการแบบไปทำ challenge แล้วเขาก็ถ้าผ่านเกณฑ์เขาเหมือนสอบอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถ เทรดตรงนี้ได้มาดูวิธีการกันนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงก็เข้าสู่ระบบ หลังจากที่เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับเราก็ไป ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาล็อกอินเข้าสู่ ตัวเว็บไซต์ของ wemastertrade กันว่า หน้าตาและวิธีการใช้งานมันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่ อยากลงทุนแต่แบบทุนไม่มีนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรพิจารณาก่อนการตัดสินใจต่างๆในการลงทุนนะครับผมมาทำเป็นแค่เพียงแต่ว่ารีวิวเฉยๆส่วนใครสนใจก็ไปทำตามกันก็ รับความเสี่ยงกันเอานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เว็บไซต์กันครับกดล็อกอิน ก็ใส่ username password ไปนะครับผมข้ามขั้นตอนนั้นไป เสร็จแล้วพอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้เราดูตรงนี้ครับ ดูตรง Trading Capital ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการซื้อแล้วหรืออะไรก็ตาม แล้วก็เข้าดูตรง Personalize ซึ่งจริงเราต้องไปเลือกแพ็กเกจก่อนนะครับ ตอนเราซื้อเนาะ นี่ผมก็ซื้อตัว 25,000 USD มา เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มต้นการขายเรา เห็นไหมครับแพ็กเกจมันก็จะมีทำเนี่ยก็มี standard แล้วก็จะมีจริงๆแล้วมี standard มี 50 10 50 0 แล้วก็ 50 10 non PC แล้วผมก็เริ่มต้นซื้อขาย นะ พอเข้ามาในนี้เขาก็บอกว่าประเภทเป็น forex ก็คือเลือกมาเป็น forex แต่แรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ leverage เป็น1/100 การสูญเสียรายวันก็สูญเสียได้ 5% นะครับ 5% จากไหนครับ 5% จาก 25,000 เหรียญ แล้วก็การสูญเสียรวมก็ 10% เป้าหมายกำไรเรา 10% 10% นี่ก็คือสามารถถอนได้ นะครับ ในครั้งแรกเขาก็จะมีรายละเอียดเดี๋ยวผมแทรก insert รายละเอียดให้แล้วกันนะครับว่า ได้ 10% แล้วเราจะสามารถถอนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมบอกไปก่อนแล้วกันนะ 10% นั่นก็คือพอเราได้ 10% จาก 25,000 เหรียญแล้วเนี่ย แล้วเราก็น่าตีสัก 800,000 แล้วกันนะครับ ตัวเลขกลมๆ ก็คือ 8 เรา 10% เป็น 80,000 เราได้ 50% ก็คือ 40,000 นั่นเอง รอบที่ 2 เขาก็ใช้เรา 75% รอบที่ 3 ก็ 90% นะครับ อันนี้รอบแรกตีรอบแรกไว้ก่อนเนาะเอารอบแรกให้ผ่านก่อน ก็คือ 10% เนี่ยที่เราทำกำไรได้เราจะได้ 50% โอเค ก็ไป check out check out เสร็จก็เข้าสู่หน้านี้ เข้าสู่หน้านี้มันก็จะให้เราเลือกวิธีการชำระเงิน แพ็กเกจของเราคืออันนี้ นะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือเรามีอยู่แล้ว เขาให้เราใส่วิธีการชำระเงินก่อนก็ใส่ไปครับ บัตรเดบิต อ๋อให้เลือกได้อย่างเดียวด้วย ต่อไปกดต่อไป นี่มันก็เป็น off 20 ส่วนลดลับถ้ามีอะไรเงี้ย ถ้าเรามีส่วนลดลับเราก็ใส่ไป นะครับ ข้าพเจ้ายอมรับและอ่านเงื่อนไขก็ยอมรับไปทั้งหมด จำนวนเงินที่เช็คเอาท์เป็น0เพราะตรงนี้ผมได้ตัว Instant มาฟรีเนาะส่วนท่านที่สนใจก็ ไปซื้อ ทดลองใช้กันดูได้ในกรณีที่ต้องการเทรดทันที นะครับ ก็ไปลองดูกันผมกดเช็คเอาท์ แล้วก็รอเขาหน่อยเช็คเอาท์เรียบร้อย นะครับ นี่ก็คือสดไปด้วยกันเลยนะ Contact Information เขาก็ให้เราใส่ ผมก็ใส่อีเมลผมไป แล้วก็ complete order ไม่ได้จ่ายเงินนะครับ complete order ถึงจะได้มาฟรีก็ต้องทำเหมือนกัน ถ้าใครไม่ได้มาฟรีก็ จ่ายนะครับ ก็คือน่าจะประมาณ 175 เหรียญ เรียบร้อยแล้ว ก็คือเข้ามาขั้นแรกเราก็ต้องมาใส่บัตรเครดิตแล้วก่อนหลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจนะครับ ก็ชำระเงินสำเร็จละ ทีนี้เราก็จะมาเทรดกัน ดูบัญชีซื้อขาย หลังจากเข้ามาตรงนี้ก็ดูบัญชีซื้อขายนะครับ สดไปด้วยกันเลยนะครับ สัญญาอิเล็กทรอนิกส์ส่งแล้ว เราก็มาดูหลังจากที่เราใส่ รายละเอียดการจ่ายตังค์เรียบร้อยนะเขาก็บอกว่าส่ง อีเมลไปให้เราเรียบร้อยแล้ว กดดูรายละเอียดสิ รายละเอียดเขาก็จะบอกเราว่า นี่นะครับยอดคงเหลือเริ่มต้นเรา 25,000 เห็นไหมครับ เป็นการซื้อ forex 50 10 ทำตามนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับ ก็ เป็น forex account นะครับ แล้วก็ เป็นตัวได้มา given free ก็คือผมได้มาฟรีเนาะ ตอนนี้หลังจากที่ เราเข้ามาดูตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กลับไปดูที่อีเมลเราครับ ผมก็เข้าที่อีเมลหน่อย ว่าเขาส่งอะไรมาให้เรา น่าจะเป็นสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ถ้าไม่ทำรู้สึกว่าจะ เทรดไม่ได้ เขาก็จะมีอีเมลส่งมาจาก wemastertrade นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น DocuSign เนี่ยก็คือที่ลงนามนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Invoice กับ ใบเสร็จของเรานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะให้เราไปโหลด MT5 นะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะมาเทรดนะครับ อันนี้เราก็จะมาลงนามกันนะครับ ตาม ข้อที่เขา บอกให้เราทำนะครับ ก็เข้าที่ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ sign your e-contract now นะครับ กด DocuSign นะครับ ตอนแรกผมก็มองข้ามไป เข้ามาก็เป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเป็นรายละเอียดให้เรากรอก เราก็มากรอกกัน อันนี้ผมก็ได้กรอกไปแล้วนะครับ กรอกไปบางส่วนละ ไอ้ตรงนี้ผมอาจจะข้ามไปนะครับ อาจจะเบลอแล้วข้ามไปนะ แล้วก็กรอกรายละเอียดเข้าไปครับ มันจะเป็นทุกอันครับ เหมือนให้เราเซ็นเอกสารทุกอันเนาะ เพราะเซ็นด้วยเมาส์มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จริงๆลายมือสวยนะ <laughs> แต่ทำไมพอเซ็นด้วยเมาส์แล้วมันเป็นแบบนี้ โอเคก็กด next เขาก็จะบอกอันนี้มันก็จะไปโชว์ทุกหน้าเลย ก็กด next ไปอีกทีหนึ่ง ถึงตรงไหนแล้วครับตรงนี้ ตรงไหนเอ่ย พอถึงขั้นตอนนี้ มัน <coughs> ใส่อะไรวะ เลื่อนมาทุกหน้าเนาะก็ดูมันจะใส่ ให้เราเซ็นทุกหน้า จนถึงหน้าสุดท้าย คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อความสุดท้ายนะ เราก็อ่านรายละเอียดหน่อยมีใครอ่านหรือเปล่าเอ่ย นี่เขาบอกไปจนถึงหน้าที่เท่าไหร่ ไอ้ตรง complete เนี่ยแหละมันใส่อะไรนะครับ อ้าวยังไม่หน้าสุดท้ายเลย สุดท้ายเซ็นจนถึงสุดท้ายละ ใส่อะไรครับ ทำไมไม่เห็นมีอะไรให้กรอกเลย ผมใส่ชื่อผมไปแล้วกัน complete แล้วไม่รู้แล้วครับใส่อะไรไม่รู้ละ document <laughs> โอเคเขาบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วเราดาวน์โหลดสัญญาไว้หน่อย นะครับเราก็ดาวน์โหลดสัญญาไว้ ผมก็ดาวน์โหลดไว้ที่หน้าจอแล้วกันโหลดไว้ก่อน เสร็จแล้วครับก็ หลังจากที่เราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปดูตรงนี้สิครับมันจะขึ้นยังไงเอ่ย ส่งแล้วสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ก็กด refresh หน่อยนะครับไม่รู้เขา active เลยหรือเปล่า สัญญาก็ยาวมากจริงๆก็อ่านหน้าลงนามเรียบร้อยแล้วก็การซื้อขายเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมตัวเทรดกัน ลงนามเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมตัวเทรดกันอันนี้ก็ preview คร่าวๆว่ายังไงว่าเข้ามาใช้งานยังไง ก็เข้ามาดูที่อีเมลกัน ไฟล์แรกหลังจากที่เราลง นามในสัญญาเรียบร้อยเขาก็จะส่งเป็น DocuSign มาให้เราก็บอกเป็นรายละเอียดที่เราเซ็นไปแหละครับว่ามีอะไรบ้าง ก็เซ็นไปตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่เมลนี้มาก็มีเมลอีกอันหนึ่งมาก็เป็น เมลที่แจ้งว่าเราเนี่ยจะเปิดด้วยแพ็กเกจอะไรยังไงเขาอธิบายเนาะแล้วเขาก็บอกให้เราดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม แล้วก็เทรดผ่านเว็บไซต์มันมี2อย่างนะครับก็คือใครจะดาวน์โหลดผ่านแพลตฟอร์มคือจะใช้แพลตฟอร์มในการเทรดหรือจะใช้เว็บไซต์ก็ได้ เรามาทำผ่านดาวน์โหลดแพลตฟอร์มกันนะครับ หลายท่านก็คงทำผ่านแพลตฟอร์มก็ดาวน์โหลดแพลตฟอร์มมาดาวน์โหลดโปรแกรมมานะครับก็ดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่อง เสร็จแล้วก็ ลงโปรแกรม โปรแกรมที่อยู่ที่เครื่องก็ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมา ติดตั้งโปรแกรมครับ Next ไม่มีอะไรครับ Next อย่างเดียว ก็เป็นตัว MT5 นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการเทรด ก็รอครับระหว่างนี้สักครู่หนึ่งประมาณสักนาที2นาทีก็เสร็จ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าใช้งานกัน ตอบ finish นะ หลังจากที่เราได้ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีไอคอนปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ ชื่อ wemastertrade MT5 Terminal เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มันจะมี wemastertrade ตรงนี้ครับ เราก็กด next กด next เสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ connect with an exit trade account แล้วตรงนี้ login name เนี่ย login มันเอามาจากไหน password เอามาจากไหนนะครับ วิธีการง่ายๆ ก็ให้เรากลับไปที่เว็บไซต์ wemastertrade นะครับ แล้วก็เข้า WeTrader แล้วก็เข้าตรง detail ตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนิดนึง จะได้เข้าใจง่ายนะครับ บางครั้งเว็บก็ช้าเหมือนกันนะ หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูตรงสถานะนะครับ มากดตรงรายละเอียดตรงนี้นะครับ กดรายละเอียดเข้าไป เข้า WeTrader แล้วก็เข้ารายละเอียดเมื่อกี้นะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ลงโปรแกรม คือเราไม่จำเป็นต้องไปดาวน์โหลดจากตัวอีเมลนะครับ กดตรงแพลตฟอร์มตรงนี้ก็ได้ MT5 อย่างเงี้ยครับ กดตรงนี้เขาก็จะให้เราดาวน์โหลด wemastertrade Setup มา ก็เป็นโปรแกรมตัวเมื่อกี้นะครับ เป็น MT5 นะครับ โหลดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูวิธีการกันว่าเอา username มาจากไหนนะครับ จริงๆ username ก็อยู่ข้างๆเนี่ยครับ ก็เป็นข้อมูลรับรอง ภาษาอังกฤษก็ credential มั้งนะครับ ข้อมูลรับรองกดเข้าไป การเข้าสู่ระบบก็จะเข้าด้วยเลขนี้นะครับ แล้วเราต้องมาเปลี่ยนรหัส เข้ามาครั้งแรกเขาให้เปลี่ยนรหัสใหม่ทีหนึ่งนะครับ เราก็ใส่รหัสของเราไป ใส่รหัสตรงนี้นะครับสำหรับเข้า MT5 แต่ข้อมูลที่เข้าก็คือเข้าตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบก็ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวผมมาเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับ ก็ผมก็คัดลอกตรงนี้ก่อนก็คือเข้าสู่ระบบ แล้วกลับไปที่ MT5 แล้วก็ล็อกอินผมวางตัวเลข เสร็จแล้วก็ใส่ password ที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้ครับ ที่เราตั้ง password ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กด finish เท่านี้ครับ
Incoming mail.
ก็คือมันก็จะเข้าสู่ MT5 เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเลือกคู่เหรียญสำหรับผมเองเนี่ยผมเลือกเป็นผมมา add ตรงนี้นะครับ ผมจะถนัดคริปโตเนาะก็ใส่ตรงนี้ผมใส่เป็น Ethereum สมมติว่าเราจะเพิ่มเหรียญอื่น อย่างเงี้ยครับ เราก็เพิ่ม Ethereum เข้าไป ประมาณอย่างนี้นะ นี่ครับ เพิ่ม Ethereum เข้าไปแล้วก็ลากเข้ามาใส่ ตัวนี้ก็เป็น Ethereum แล้วเนาะใครจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคก็เป็นการเข้า MT5 เพื่อเทรด เท่านี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการ สมัคร wemastertrade แล้วก็ เป็นแบบ เป็นพันธมิตรเนาะเป็นแบบเป็นใช้กองทุนของเขา นะครับก็รายละเอียดก็เป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปเทรดให้ได้ตามเงื่อนไขของเขาตามรายละเอียดข้างต้นที่ผมเคยอธิบายมา และมาดูหลังจากเราเทรดกันมาแล้วมาดูรายละเอียดกันหน่อยว่าเราสามารถถอนได้หรือยังก็ให้เลื่อนลงข้างล่างนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดตรงนี้ ตามแพ็กเกจที่ผมได้อธิบายมาเนาะว่าเป็น 5 10 10 5 ก็คือขาดทุนรายวัน 5% แล้วก็สูญเสียทั้งหมด 10% แล้วก็อัตรากำไร 10% ซึ่งตอนนี้ เรายังไม่สูญเสียเนาะก็ยังผ่านอยู่ส่วนกำไร 10% นั้นยังไม่ผ่านเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นเทรด ก็ เป็นประมาณนี้นะครับถ้าทำภารกิจตรงนี้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะ ถอนเงินได้ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวคร่าวๆเนาะ wemastertrade การเทรดแบบกองทุนว่าเขาสมัครแล้วก็ทำกันอย่างไรนะครับแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ